สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุธิธิดารัตนสุภาเลขที่ 29 ชั้นม 2/9 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกัญญาพัฒน์เตือนทรัพย์เลขที่ 18 ชั้นม 2/9 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนันทิชาประสงค์ทรัพย์เลขที่ 23 ชั้นม 2/9 ค่ะ
กับผมเด็กชายกรทีบำรุงเลขที่ 1 ม 2/9 ครับ
กับผมเด็กชายภัทรพลบุญเหลือเลขที่ 11 ชั้นม 2/9
มีจุดประสงค์2ข้อดังนี้ครับ ข้อที่ 1 เพื่อทดลองนำเอนไซม์ของผลไม้3ชนิดมาชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิลข้อที่ 2 เพื่อศึกษาระยะเวลาของผลไม้ทั้ง3ชนิดมาชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิล
1.1 ที่มาและความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบันแอปเปิลเป็นผลไม้ที่คนนิยมทานมาก เพราะมีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดคอเลสเตอรอล และในผลไม้ต่างๆรวมถึงแอปเปิลเปลือกของมันทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้ออกซิเจนสัมผัสกับเนื้อผลไม้ ประกอบไปด้วยสาร antioxidant โพลีฟีนอลทำหน้าที่ป้องกันอันตรายจากแสงแดด และป้องกันอากาศจากภายนอกที่มีผลต่อเนื้อของผลไม้
เมื่อปอกแอปเปิลทิ้งไว้นะคะสักพักจะทำให้แอปเปิลเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีคล้ำหรือดำลง ซึ่งเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปฏิกิริยาสีน้ำตาลทำให้อาหารเนี่ยไม่น่ารับประทานแล้ว หรืออาจจะเกิด food waste ได้ เพราะว่าเมื่อแอปเปิลไม่น่ารับประทานแล้ว จะทำให้คนเราเนี่ยทิ้งแอปเปิลไปโดยที่ยังสามารถรับประทานได้ กลายไปเป็นขยะอาหารค่ะ
ดังนั้นกลุ่มของข้าพเจ้าได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหาที่แอปเปิลเปลี่ยนเป็นสีคล้ำทำให้ไม่น่ารับประทานเกิดเป็น food waste จึงจะทดลองนำเอนไซม์ของผลไม้ทั้ง 3 ชนิดได้แก่สับปะรดส้มมะนาว มาแช่เนื้อของแอปเปิลเพื่อชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิลค่ะ
ที่ 3 วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ 1.1 สับปะรด 2 ลูก 1.2 มะนาว 20 ลูก 1.3 ส้ม 10 ลูก
1.4 นาฬิกาจับเวลา 1.5 น้ำเปล่า 150 ml 1.6 ถ้วยตวง 3 อัน
1.7 แอปเปิ้ล 5 ลูก 1.8 กล่องพลาสติกที่มีฝาปิด 7 กล่อง 1.9 ถ้วย 6 ใบ 1.10 ช้อน 6 คัน
1.11 มีด 1 เล่ม 1.12 เขียง 1 แผ่น
1.13 กระชอน 1 อัน 1.14 ไม้บรรทัด 1 อัน มี QR code สำหรับไว้ให้ทุกคนสแกนเข้าไปดูสเกลการเปรียบเทียบสีของแอปเปิลด้วยค่ะ
2วิธีดำเนินการ การทดลองครั้งนี้แบ่งออกเป็น 2 ตอน ดังนี้ตอนที่ 1 ทดลองนำเอนไซม์ของผลไม้ทั้ง 3 ชนิด มาชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิ้ลน้ำผลไม้ทั้ง 3 ชนิด 1.1 นำสับปะรด 1 ลูกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเตรียมกระชอนวางใส่บนถ้วยที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นใช้ช้อนบี้ๆเนื้อสับปะรดเพื่อแยกเนื้อและน้ำใส่ถ้วย
1.2 ผ่าครึ่งมะนาวจำนวน 10 ลูกตามแนวนอน โดยที่ใช้ช้อนคั้นใส่กระชอนที่ทำความสะอาดจากน้ำสับปะรดเรียบร้อยแล้วนำมาวางไว้บนถ้วยใบที่ 2 ที่เตรียมไว้ 1.4 ตวงน้ำผลไม้แต่ละชนิดด้วยถ้วยตวงขนาด 300 มิลลิลิตร ให้ได้น้ำผลไม้แต่ละชนิดในปริมาณ 150 มิลลิลิตร 2. เตรียมน้ำเปล่ามาตวงให้ได้ 150 มิลลิลิตร
แอปเปิ้ลแล้วนำแอปเปิ้ลไปล้างสะอาด จากนั้นให้หงายขั้วของแอปเปิ้ลหงายข้างบน แล้วใช้มีดผ่าตรงกลางของขั้ว แล้วนำเมล็ดออก แล้วหั่นให้ได้1คูณ2คูณ3เซนติเมตรจำนวน 9 ชิ้น เทน้ำเปล่าและน้ำผลไม้ที่เตรียมไว้ปริมาณ 110 ml ลงในกล่องที่แอปเปิ้ลดูดังนี้กล่องที่ 1 สับปะรดกล่องที่ 2น้ำมะนาวกล่องที่ 3ส้มและกล่องที่ 4น้ำเปล่า 4นำชิ้นแอปเปิ้ลที่ได้ไปแบ่งใส่กล่องกล่องละ3ชิ้นจำนวน4กล่อง
เก็บผลการทดลองในอุณหภูมิห้อง ตอนที่ 2 ศึกษาระยะเวลาที่เอนไซม์ของผลไม้ทั้ง 3 ชนิด สามารถชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิล สังเกตผลการทดลองโดยเปิดฝากล่องพลาสติกทุกๆ 10 นาทีเป็นเวลา 1 ชั่วโมง แล้วนำผลที่ได้ไปจดบันทึก แล้วมาเปรียบเทียบกันเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของน้ำผลไม้ว่าชนิดใด ยาวนานและมีประสิทธิภาพมากที่สุด
ผลการดำเนินการ ตอนที่ 1 ผลการทดลองนำเอนไซม์ของผลไม้ทั้ง 3 ชนิด มาชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิ้ล เมื่อแช่ชิ้นแอปเปิ้ลในน้ำทั้ง 4 ชนิดครบ 30 นาที แล้วใช้สเกลเปรียบเทียบสีของแอปเปิ้ลที่แช่ในน้ำสับปะรด จะพบว่าสีของเนื้อแอปเปิ้ลอยู่ในระดับที่ 3 มีสีน้ำตาลอ่อน และในน้ำมะนาวอยู่ในระดับที่ 2 มีสีเหลืองอมน้ำตาล และในน้ำส้มจะอยู่ในระดับที่ 5 มีสีน้ำตาลเข้มปานกลาง และในน้ำเปล่าอยู่ในระดับที่ 6 มีสีน้ำตาลเข้ม ผลของการศึกษาระยะเวลาที่เอนไซม์ของผลไม้ทั้ง 3 ชนิด สามารถชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิ้ล เมื่อแช่ชิ้นแอปเปิ้ลในน้ำผลไม้ทั้ง 3 ชนิดครบ 1 ชั่วโมง โดยเก็บผลการทดลองทุกๆ 10 นาที พบว่าชิ้นแอปเปิ้ลที่แช่ในน้ำสับปะรดจะมีการเปลี่ยนสีทุกๆ 10 นาที ชิ้นแอปเปิ้ลที่แช่ในน้ำมะนาวจะมีการเปลี่ยนสีทุกๆ 20 นาที และชิ้นแอปเปิ้ลในน้ำส้มจะมีการเปลี่ยนสีทุกๆ 10 นาที โดยในน้ำสับปะรดเมื่อเริ่มแช่ได้ 10 นาที จะมีระดับที่ 1 และเมื่อ 60 นาทีจะมีระดับที่ 6 ในน้ำมะนาวเมื่อเริ่มแช่ได้ 10-20 นาที จะมีระดับที่ 1 และเมื่อเริ่มแช่ได้ 50-60 นาที จะมีระดับที่ 3 ในน้ำส้มเมื่อเริ่มแช่ได้ 10 นาที จะมีระดับที่ 3 และเมื่อเริ่มแช่ได้ 60 นาที จะมีระดับที่ 7 สรุปและอภิปรายผลการดำเนินการ ตอนที่ 1 สรุปและอภิปรายผลการดำเนินการ ผลการทดลองนำเอนไซม์ของผลไม้ทั้ง 3 ชนิด มาชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิ้ล ถ้าแช่ชิ้นแอปเปิ้ลในน้ำทั้ง 4 ชนิดเป็นเวลา 30 นาที น้ำมะนาวสามารถชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิ้ลได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยสีของชิ้นแอปเปิ้ลจะอยู่ที่ระดับที่ 2 และน้ำเปล่าสามารถชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิ้ลได้มีประสิทธิภาพน้อยที่สุด โดยสีของชิ้นแอปเปิ้ลจะอยู่ในระดับที่ 6 สามารถเรียงระดับประสิทธิภาพของน้ำแต่ละชนิดจากมากไปน้อยได้ดังนี้ น้ำมะนาว น้ำสับปะรด น้ำส้ม และน้ำเปล่า เพราะว่าในน้ำมะนาวและน้ำสับปะรดมีเอนไซม์และกรดซิตริกในปริมาณมากกว่า ซึ่งสามารถยับยั้งการเกิดสีน้ำตาลของแอปเปิลได้ดีกว่าน้ำส้มและน้ำเปล่า ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ว่าเอนไซม์จากมะนาวจะช่วยชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิลได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ตอนที่ 2 สรุปและอภิปรายผลการดำเนินการ ผลการศึกษาระยะเวลาที่เอนไซม์ของผลไม้ทั้ง 3 ชนิด สามารถชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิ้ล ถ้าแช่ชิ้นแอปเปิ้ลในน้ำผลไม้ทั้ง 3 ชนิดครบ 1 ชั่วโมง โดยชิ้นแอปเปิ้ลที่แช่ในน้ำมะนาว จะมีการเปลี่ยนสีทุกๆ 20 นาที ซึ่งสามารถชะลอการเปลี่ยนสีของชิ้นแอปเปิ้ลได้นานที่สุด และในน้ำส้ม น้ำสับปะรด ชิ้นแอปเปิ้ลจะมีการเปลี่ยนแปลงสีทุกๆ 10 นาที โดยสามารถเรียงระดับระยะเวลาของน้ำผลไม้ที่สามารถชะลอการเปลี่ยนสีได้ดังนี้ น้ำมะนาว น้ำสับปะรด และน้ำส้ม เพราะน้ำมะนาวมีเอนไซม์และสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้โพลีฟีนอลออกซิเดส
ในเนื้อของแอปเปิลถูกยับยั้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนานกว่าน้ำสับปะรด น้ำส้ม ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ว่าเอนไซม์ของผลไม้สามารถชะลอการเปลี่ยนเป็นสีคล้ำของแอปเปิลให้อยู่ในระดับที่สียังคงน่ารับประทานหรือระดับที่ 1 ถึง 3 ได้ภายในไม่เกิน 40 นาที